ไม่ต้องอธิบายอะไรมากเนาะ คนที่เคยกินแล้วก็น่าจะรู้อยู่ โอ้ย เป็นตอนๆ โอ้ย แซ่บคักเอ้ย คนที่ได้กินแล้วก็น่าจะรู้อยู่ ไม่ต้องอธิบายมาก คือแซ่บ เยิ้มๆ เลย ยอดอีหลีว่ะ